เอาอีกเอาอีก
พอแล้วฉันให้แกไปตั้งเยอะแล้วนะ
เอาปุ๋ยเอาปุ๋ย เอาอีกอ่ะเอาอีกเอาอ่ะ
ทำไมเนี่ยอ้อยฉันไม่โตทีเนี่ย
งั้นลองใช้นี่
เฮ้ย อะไรอะ
ชุดประหยัดปุ๋ย 5 พลังยูนิไลฟ์ช่วยประหยัดปุ๋ยเคมีได้มากกว่า 50%ได้ผลดีทุกพืชทุกพื้นที่ ลดต้นทุนพืชผลโตไว ไม่กลัวแล้ง ชุดประหยัดปุ๋ย 5 พลังยูนิไลฟ์
พิเศษสุดสำหรับท่านที่สนใจชุดประหยัดปุ๋ย 5 พลังยูนิไลฟ์โทรมาตอนนี้รับฟรีคูปองส่วนลด 250 บาทสำหรับแลกซื้อชุดประหยัดปุ๋ย 5 พลังยูนิไลฟ์ขนาดเล็กจากราคา 560 บาท เหลือเพียง 310 บาท ชุดประหยัดปุ๋ย 5 พลังยูนิไลฟ์ขนาดเล็ก ใช้คลุกปุ๋ยได้ 1 กระสอบ ลดการใช้ปุ๋ยได้เลยทันทีกว่า 50% โทรด่วน 02 399 5555 จำนวนจำกัดเพียง 50 สายแรก และสงวนสิทธิ์เฉพาะท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกยูนิไลฟ์เท่านั้น
ขอบคุณพี่เล็กสุบัญญาและอาจารย์กนกศักดิ์วันนี้ผมอยู่ที่แม่น้ำชีอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ ผมจะนำท่านผู้ชมไปพบกับเกษตรกรท่านหนึ่ง ซึ่งใช้ชุดประหยัดปุ๋ย5พลังแล้ว สามารถลดต้นทุนปุ๋ยลงได้ครึ่งหนึ่ง และสามารถเพิ่มผลผลิตได้อีกด้วย แต่จริงอย่างไรนั้น ตามผมไปชมได้เลยครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่วิทยาแล้วนะครับ ผมก็คือพี่วิทยาครับ ข้าวสวยๆงามๆอย่างเงี้ยนะผมอยากให้พี่วิทยาเล่าให้ฟังว่าพี่วิทยาใช้อะไรครับ ข้าวถึงได้สวยงามขนาดนี้ครับ
ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของยูนิไลท์นะครับชุด5พลังครับชุดประหยัดปุ๋ยครับ
พี่วิทยาใช้ยังไงครับ
ก็เอามาคลุกกับปุ๋ยธรรมดาของเรานี่แหละครับ มาสูตร ใช้คลุกกับปุ๋ยสูตร ไอยูเรียแล้วก็15-15นี่นะครับแต่ก่อนก็ใช้ธรรมชาติใช้ปุ๋ยธรรมชาติแต่พอหันมาใช้ของยูนิไลท์ชุด5พลังนี้เอามาคลุกแล้วก็มั่นใจว่าครับใช้แล้วเห็นผลว่าประหยัดต้นทุนลดเพิ่มผลผลิตวิธีการใช้ก็คลุกปุ๋ยเราก็หมักไว้ก่อน2วันถึง3วันนานนานก็ได้ขอให้ 2-3 วันก่อนแล้วค่อยเอามาใช้ พอใช้รอบแรกก็ใช้ไป ไอ้20 วันรอบแรกเราใช้ไปก่อนรองพื้นไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ประมาณไร่ละ5 กิโล แล้วก็ประมาณข้าวได้เดือนครึ่ง เราก็ใช้อีก ใช้ประมาณไร่ละ10 กิโลต่อไร่ใส่รอบสองพอข้าวมันแทกรวงออกมา ไอ้รอบสามเนี่ยเราก็ใส่อีกรอบหนึ่ง ในระยะห่างจากรอบสองประมาณสัก2 อาทิตย์ ใส่ก็ไม่ต้องใส่เยอะรอบที่3นี่ใส่พอประมาณไร่ละ5 กิโล
พี่วิทยาใช้ของเรามากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ปีนี้เป็นปีที่3แล้วครับปีที่3เริ่มมาตั้งแต่รู้จักมีคนแนะนำมายูริไลท์แล้วก็มามีชุดประหยัดปุ๋ยก็ลองมาใช้ดูที่แรกก็ไม่เชื่อครับ แต่พอมาได้ใช้ดู ปีที่แล้วก็ได้ เริ่มทีแต่ยังไม่ได้ใช้นะครับจะพูด ไอ้ทำนา5 ไร่ก่อน ทำนา5 ไร่ได้ประมาณ3 ตัน ใช้ปุ๋ยธรรมดาแต่พอได้มารู้จักกับยูนิไลท์แล้วพอมาใช้ปุ๊บ
ครับ
ผลผลิตเพิ่มครับ5 ไร่ได้5 ตัน แต่ปีนี้ผมเพิ่มปริมาณขึ้นมาอีกเพราะว่ามั่นใจกับปุ๋ยยูนิไลท์แล้วว่า ได้ผล
ก็คือผมอยากทราบว่าพื้นที่ที่พี่วิทยาปลูกข้าวนี่ปลูกกี่ไร่ครับปีนี้ครับ
ปีนี้ก็เพิ่มปริมาณมาเป็น15 ไร่ จาก15 ไร่ ผมก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของยูนิไลท์เนี่ยมาคลุกปุ๋ยเตรียมไว้แล้ว
ประมาณกี่สอบครับกี่กระสอบ
ผมเตรียมไว้แล้วก็ประมาณ6 กระสอบ 6 กระสอบคลุก5 พลังผมเฉลี่ยแล้ว6 กระสอบจะได้15 ไร่ก็ประมาณใส่แบ่งใส่ ครั้งละ10 กิโลต่อไร่นาที่เห็นอยู่นี้ก็15 ไร่ครับ15 ไร่นี่แต่ก่อนผมก็ใช้ปุ๋ยใช้ปุ๋ยเคมีนี่ตามธรรมชาติยังไม่รู้จากว่า5 พลัง ก็ใช้เปลืองครับใช้ประมาณ16 15 16 กระถุง แต่พอได้มาใช้ของชุดประหยัดปุ๋ย5 พลังแล้วก็ลดลงมาเกินครึ่งนะครับ15 ไร่ใช้อยู่ประมาณ 5-6 ถุงครับใช้ได้แล้วก็ผลผลิต มันต่างกันครับ ใครใส่ปุ๋ยธรรมชาติ ก็งามแต่ผลผลิตของ5 พลังนี่ชุดประหยัดปุ๋ยนี่ประหยัดทั้งทุนประหยัดทั้งปุ๋ยครับ ผลผลิตเพิ่ม เยอะกว่าที่ใช้ปุ๋ยธรรมชาติธรรมดาครับ
เวลาใช้5พลังแล้วเนี่ยนะครับต้นข้าวเราเนี่ยลักษณะของต้นข้าวกอข้าวเราเนี่ยมันแข็งแรงและต้านทานโรคยังไงครับพี่
โอ้อันนี้ดีมากเลยครับ5 พลังของเรานี่เอามาใช้แล้วแต่ก่อนยังไม่ได้ใช้นี่ เป็นมักจะเป็นโรคเป็นเชื้อลงเชื้อราลง ตอนนี้พอมาในคลุกสารอาหารของ5 พลังแล้วนี่ ต้นข้าวจะชูใบตั้งแล้วครับโรคจะไม่ค่อยมี ก็มีเป็นส่วนน้อยแต่ ดูแล้ว5 พลังของเรานี่เป็นสารอาหารที่บำรุงข้าวใบตั้งใบสวยครับ ข้าวก็จะออกรวงดีครับ
แล้วการสะสมอาหารของ5พลังนี่นะครับมีผลต่อการออกรวงแทงรวงแล้วก็เกสรข้าวเราไหมครับพี่
โอ้นี่มีมากเลยครับเพราะว่า มันจะได้สะสมอาหารเราเริ่มใส่ตั้งที่แรกขึ้นมาแล้วสารอาหารนี่ข้าวจะได้ดูดซึมแล้วเอามา บำรุงแล้วจะทำให้ข้าวนี่ ป้องกันโรคได้ด้วยป้องกันจากเชื้อลงเชื้อราอะไร ว่า ไอสารอาหาร5พลังนี่ช่วยข้าวได้เยอะเลยครับใบตั้งดูจากข้าวก็รู้ว่าอาการของข้าวนี่ใบจะตั้งชูเมล็ด ออกมานี่จะไม่ค่อยมีลูกครับ
ลักษณะของรวงข้าวเนี่ยจนถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยนะครับ ลักษณะของรวงข้าวกับใบข้าวเนี่ยลักษณะใบข้าวของเราจะเป็นยังไงครับพี่
ใบข้าวนี่ธรรมดาเราใส่ปุ๋ยธรรมดานี่ใบมันจะไม่ค่อยตั้งนะครับแต่พอเราสารอาหารมาคลุกกับปุ๋ยแล้วนี่ใบข้าวจะตั้งชูเหมือนได้รับอะไรสักอย่างจะได้ไม่ค่อยมีลูกครับใบมันตั้งดีครับ ไปผลผลิตของ5พลังนี่จะเพิ่มยิ่งกว่าปุ๋ยธรรมชาติอีกครับเพิ่มปริมาณเพิ่มกว่าอีกครับปีที่แล้วก็ได้ใช้ไป ก็ปีที่แล้ว ก็ได้ไป15ไร่ก็ได้อยู่ประมาณ15ตัน70กิโล แต่ปีนี้ผมคาดว่าจะได้ถึงประมาณไร่หนึ่งนี่ประมาณตัน3ตัน4นะครับ คิดว่าข้าวปริมาณของข้าวปีนี้แน่นแล้วก็ใช้สารอาหาร5พลังนี่ผสมกับปุ๋ยแล้วมาดูรวงข้าวมันแตกต่างกับปีที่แล้ว แล้วก็ดูว่าปริมาณรวงของปีที่แล้วนี่กับปีนี้นี่ปีนี้น่าจะได้เยอะกว่าครับ
ในเรื่องของผลผลิตออกมาแบบนี้นะ พี่วิทยาเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
ความรู้สึกของผมเป็นชีวิตการเกษตรมาครับใช้แต่สารเคมี ที่เอามาใส่ผิดๆถูกๆ แต่ตอนนี้ได้มารู้จักกับ5พลังยูนิไลท์แล้วผมภูมิใจมากครับเพราะว่า พอได้มาใช้จริงๆแล้วก็ผลผลิตเพิ่มขึ้น แล้วก็ข้าวก็สวยครับเมล็ดก็โต แล้วผมดีใจมากครับภูมิใจมากครับ
ลักษณะของรวงข้าวผมเห็นรวงข้าวถี่ยิบเลยนะครับผลผลิตก็น่าจะได้เยอะเหมือนกันครับผม
ครับ ครับเพราะว่าปีที่แล้วผมก็ลองดูอยู่ว่าหว่านข้าวห่างได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นมาเท่านี้แต่ปีนี้ผมว่าขยับหว่านข้าวเยอะกว่าเดิมข้าวมันถี่ขึ้น ปริมาณรวงออกมาแล้วผมคิดว่ามันจะไม่โตแต่พอวันออกมาแล้วผมก็ดูรวงข้าวแล้วว่า ใช้ได้5พลังนี่ถึงเราหว่านที ได้ข้าวมันก็ออกมารวงโตรวงสวยเหมือนเดิมครับคิดว่า
รวงสวยแบบนี้ชอบห้าพลังไหมพี่
ชอบครับรวงสวยแบบนี้ชอบ5พลังครับทำธรรมดาใช้ปุ๋ยธรรมดานี่เมล็ดมันจะไม่โตครับ เมล็ดมันจะเป็นเหี่ยวๆเหมือนเราใช้ธรรมชาติมามันจะเป็นธรรมดาธรรมดาแต่พอผมมาได้คลุก5พลังแล้วเมล็ดข้าวจะสวยแล้วจะโตครับเต็มเมล็ด แล้วดูแล้ว การที่เมล็ดลีบก็ไม่ค่อยมีครับ จะเต็มเมล็ด เมล็ดจะโตสวยครับดูสวย
ผมอยากให้พี่วิทยาฝากเกี่ยวกับพวก5พลังชุด5พลังของเรานะ กับไอ เกษตรกรทั่วประเทศนะครับ
อยากแนะนำให้ เกษตรกรนะครับทั่วประเทศไทยและเกษตรกรนะครับภาคอีสานของเราเนี่ยครับผมก็อยู่ภาคอีสาน ผมมาใช้แล้วดีมากเลยครับคนที่ยังไม่ใช้นี่ผมขอแนะนำเลยครับว่า ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตครับ5พลังนี่ดีจริงครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ก็คืออีกหนึ่งความประทับใจของผู้ที่ใช้5พลังในกลุ่มนาข้าวใช้แล้วลดต้นทุนลงไปกว่าครึ่งเพิ่มผลผลิตอย่างแท้จริงเกษตรกร ให้การตอบรับเป็นอย่างดีและสร้างความภาคภูมิใจให้กับกลุ่มเกษตรกรเป็นอย่างดีผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนต่อไปเรากลับไปพบกับพี่เล็กสุปัญญาและอาจารย์กนกศักดิ์ได้เลยครับ